ดูดิ ทุกคนพยายามจะเข้าไปใน store เขาปิดนะคะ ไม่ให้
Texans are reaching their breaking point, and with no power, no heat, and many with just an electric stove, grocery store lines are stretching out the door.
We've got to get together. Take some time to celebrate.
อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ ก้อยค่ะ Koy Creates in Texas ค่ะ ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ส่งกำลังใจมายังก้อยแล้วก็ทุกๆคนในเท็กซัสรวมไปถึงหลายๆรัฐในอเมริกานะคะ ที่ประสบภัยธรรมชาติจากพายุหิมะ หรือพายุฤดูหนาวที่ชื่อว่ายูรินะคะ พายุยูริเนี่ยพัดผ่านจากทางตะวันตกของประเทศนะคะ แล้วก็พัดมาทางใต้ ซึ่งกินพื้นที่หลายๆรัฐด้วยกันนะคะ แต่ที่เห็นหนักสุดน่าจะเป็นรัฐเท็กซัสนะคะ ซึ่งปกติแล้วรัฐเท็กซัสเนี่ยจะไม่มีหิมะตกนะคะ อากาศก็จะคล้ายๆบ้านเรานะคะ โดยเฉพาะหน้าร้อนนะคะ ซึ่งจากคลิปที่แล้วเนี่ยนะคะ <laughs> ก็ยังไม่รู้ชะตากรรมตัวเองนะคะ ตอนที่ก้อยทิ้งท้ายไว้ว่าตอนประมาณสองทุ่มนั้นมีหิมะตกนะคะ
หิมะตกแล้วค่ะ อู้
ตอนนั้นยังไม่รู้เลยค่ะว่ามันจะเลวร้ายขนาดนี้นะคะ ในคืนนั้นนะอุณหภูมิลดลงลดลงแบบเร็วมากๆเลยค่ะ
ตอนนี้เวลาตีหนึ่งกว่าๆนะคะ ลบห้าองศาค่ะข้างนอก โอ้ยหนาวมากเลยค่ะ นี่เป็นเวลาประมาณตีสามนะคะ ตอนนี้อุณหภูมิข้างนอกนะคะ ลบเจ็ดองศาค่ะ โอ้ย
หนูปวดฉี่ใช่ไหมคะ จะไปฉี่ใช่ไหมคะ ยังไม่รู้ชะตากรรมตัวเองกันนะคะ ตอนนี้ข้างนอกนะคะ ลบแปดองศานะคะ แล้วก็มีหิมะปกคลุมอยู่เต็มเลยค่ะ โอ้เห็นไหมข้างนอกขาวขาวจั๊วเลยค่ะ โอ้โอ้โอ้ โอ้ my goodness โอ้ ตายแล้ว จะฉี่ยังไงคะ โอ้ย ฉี่ยังไงกัน เร็วๆลูกเร็วๆหนาว เสร็จแล้วเหรอลูก โรนินเสร็จหรือยังลูก โรนินคนนี้ชอบ คนนี้ชอบเล่นหิมะ เร็วๆลูกเข้ามา หนาวเร็วๆ ตื่นเต้น ไอ้คนนี้มันเป็นหมาที่แบบร่าเริงมากเลยอ่ะ คนนี้เข้าบ้านแจ้นไปแล้วค่ะหนาว โรนินสำรวจเขาจะชอบสำรวจนะคะคนนี้ โอ้ย เอาเอาเอาสนุกป่ะลูก ชอบป่ะ หนาวไหมลูก ไหนแล้วให้หมามีดูเท้าสิ เอามีดูเท้าสิ sit sit โอ้โห เย็น <laughs> เย็นเจี๊ยบเลย แปดองศานะคะข้างนอกแล้วไฟก็ดับเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่รู้ว่าจะดับนานแค่ไหนนะคะ ลมแรงด้วยข้างนอกอะส่วนที่บ้านก้อยเนี่ยนะคะ ไฟฟ้าดับตอนเช้าวันจันทร์ คือเช้าวันที่ สิบห้า กุมภานะคะ ตอนเวลาประมาณ หกโมงครึ่ง ตอนแรกก้อยก็ยังคิดว่า เอ้ย เดี๋ยวมันก็มาค่ะ ไฟฟ้าเดี๋ยวมันก็มานะ มันดับได้เดี๋ยวมันก็มาค่ะ ไม่คิดว่ามันจะกินเวลายาวนานขนาดนั้นนะคะ ตอนนั้นยังตื่นเต้นอยู่อะค่ะ นั่งกินข้างนอกนะคะ ท้าความหนาวค่ะ
กว่าจะจัดกล้องได้ค่ะ กว่าจะจัดมุมได้ค่ะ มาม่าเกือบอืดนะคะ นี่ดูดิ บนโต๊ะอะค่ะ บนโต๊ะมีหิมะอยู่ด้วยนะคะ ปกติแล้วนะคะ ที่เท็กซัสเนี่ยนะคะ จะไม่มีหิมะตกนะคะ วางแป๊บเดียวหายร้อนเลยอะมือแบบมันเย็นนะคะ ลบแปดอะมันเจ็บอะโอ้ย มันเจ็บนิ้วอะค่ะ สงสัยไม่ไหวอะค่ะ ต้องเข้าไปกินข้างในดีกว่านะคะ ไปค่ะ
คือนั่งกินข้างนอกไม่ไหวนะคะ นิ้วมันแข็งอะค่ะ มือมันมันมันปวดอะค่ะ คือจับตะเกียบไม่ได้เลยอะค่ะ
เรามีเสื้อแจ็คเก็ตให้น้องหมานะคะ เดี๋ยวจะใส่เปิดเพลงได้ไงอะ
We've got to get together. Take some time to celebrate.
แล้วก็มีเหตุการณ์อะไรหลายๆอย่างเลยค่ะ ที่เราจะต้องตัดสินใจ ตอนนี้นะคะ เป็นเวลาบ่ายโมงแล้วนะคะ แล้วไฟฟ้าก็ยังไม่มา เราก็เลยคุยกันว่าอาจจะต้องไปหาที่ที่มีไฟฟ้าแล้วก็ Wi-Fi ใช้นะคะ พรุ่งนี้เช้าเนี่ยนะคะ เรามีงานสำคัญจะต้องทำนะคะ ซึ่งจำเป็นจะต้องใช้อินเทอร์เน็ตกับคอมพิวเตอร์นะคะ ก็เช็คโรงแรมไม่ได้นะคะว่าที่ไหนพอจะมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตแล้วก็ไฟฟ้านะคะ ในฮูสตันนี่บางจุดนะคะ ยังพอมีไฟฟ้าแล้วก็มีอินเทอร์เน็ตนะคะ
ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามโมงครึ่งแล้วนะคะ หิมะเริ่มละลายเกือบหมดแล้วนะคะ เห็นไหมคะ แต่ว่าไฟยังไม่มานะคะ เดี๋ยวเราจะต้องเตรียมตัวออก ไปแล้วค่ะ เรากำลังกินข้าวอยู่นะคะ เมื่อกี้ไฟมาแป๊บหนึ่งค่ะ ไม่ถึงนาทีค่ะ ดับอีกแล้วค่ะ ถนนมันลื่นมากเลยนะคะ เมื่อกี้ไอ้จักรยานคันนี้มันล้มอะขนาดเราเป็น four wheel drive นะคะ ยังลื่นเลยค่ะ
นี่ ไอ เท็น นะคะ ไม่ค่อยมีรถเลยอะค่ะ ตอนนี้ปกตินี่แบบรถติดตลอด ตอนนี้นะคะ หกโมงสี่สิบนาทีแล้วนะคะ เราต้องขับรถกลับบ้านกันนะคะ เนื่องจากว่าโรงแรมอะที่เราจองไว้อะคาดว่าจะไม่มีอินเทอร์เน็ตนะคะ เราขับรถออกไปแล้วนะคะ ก็ใกล้จะถึงโรงแรมแล้ว แล้วก็เราก็พยายามโทรติดต่อ เหมือนสัญญาณโทรศัพท์ไม่ดีนะคะ เราก็เลยคิดว่าน่าจะไม่มีอินเทอร์เน็ตค่ะ แล้วก็ตัดสินใจกลับบ้านมาก่อน มาตั้งหลักที่บ้านก่อนนะคะ
นี่เป็นสภาพในครัวนะคะ ต้องจุดเทียนกันนะคะ เราขับรถมาตั้งนานแล้วนะคะ เนี่ยออกจากบ้านมาอีกรอบหนึ่งนะคะ ตอนนี้สองทุ่มห้าสิบห้านาทีนะคะ ทั้งเมืองมืดไปหมดเลยค่ะ ที่เห็นไฟนี่คือรถทั้งนั้นเลยนะคะ ที่เห็นแสงไฟนะคะ ทั้งเมืองฮูสตันนะคะ มืดมากเลยค่ะ ไม่มีไฟฟ้าเลยค่ะ พยายามจะมาจอดเติมน้ำมันนะคะ แต่ว่าเติมไม่ได้นะคะ แต่ละคันรถแต่ละคันพยายามมาจอดก็เติมไม่ได้กันทั้งนั้นแหละค่ะ ทุกคนพยายามจะเข้าไปใน store นะ ดูดิ ทุกคนพยายามจะเข้าไปใน store เขาปิดนะคะ ตอนนี้นะคะ แต่ละคนนะคะลงมาเพื่อจะ เติมแก๊สนะคะ เพื่อจะเติมน้ำมันนะคะ แต่ก็ไม่มีใครได้น้ำมันเลยค่ะ ตรงนี้พอจะมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตจากมือถือบ้างนะคะ ตอนนี้เราก็ได้แก๊สแล้วนะคะ ได้เติมน้ำมันรถแล้วค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตบางช่วงนะคะทำให้เครื่องรูดบัตรอะไรเนี่ยนะคะ มันไม่ยอมอ่านนะคะ ตอนนี้ อพอดีเมื่อกี้เรานั่งใช้โทรศัพท์ใช้อินเทอร์เน็ตกัน สักพักหนึ่งก้อยก็หันไปมองเห็นมีรถคันหนึ่งเขาเติมได้ค่ะ เราก็เลยลองดูนะคะ มันก็ได้นะคะ แต่เขาลองเขาพยายามหลายรอบมากเลยนะคะไกลมากเลยนะคะ มันไม่มีสัญญาณไฟเขียวไฟแดงอะนะคะ ก็ต้องใช้แบบสัญญาณ stop sign เอานะคะ คือใครมาถึงก่อนก็หยุด ก่อนแล้วก็ได้ไปนะคะ เกิดอะไรขึ้นนะคะ มีรถ มีรถตำรวจ มีรถ รู้สึกว่าตำรวจ รถหวอ รถ รถดับเพลิง รถอะไรอะรถพยาบาลทำงานกันหนักมากเลยนะช่วงนี้ ขับผ่านร้านแมคโดนัลล์นะ ไฟสักดวงก็ไม่มีแต่ทำไมเห็นรถต่อแถวกันยาวมากๆเลยไม่รู้ว่า ถ่ายถ่ายวิดีโอไม่ทัน งงมากเลยเขาต่อแถวทำอะไรกันอะ
เปิดเตาผิงได้แล้วนะคะ คืนนี้เราไม่หนาวแล้วค่ะ
รอบดึกค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เช้านี้นะคะเป็นเช้าวันอังคารนะคะ ที่จริงๆแล้วขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจในการรับชมคลิปวิดีโอของก้อยนะคะ ส่วนเหตุการณ์ในวันต่อไปนั้นจะเป็นอย่างไรนะคะ คอยติดตามชมนะคะ ขอเวลาก้อยไปตัดวิดีโอนิดนึงนะคะ ขอบพระคุณค่ะ